สวัสดีทุกคนผมอันฟาดี และผมอยากจะต้อนรับทุกท่านกลับมาสู่ ตอนต่อเนื่องของซีรีส์ที่น่าสนใจนี้เกี่ยวกับที่มาของชื่อมูฮัมหมัด วันนี้คุณเมลจะอธิบายต่อลนหัวข้อเรื่องการใช้คำว่ามหาเมตโดยสาขาอิสลามที่รู้จักกันว่ากลุ่มซูฟี และด้วยเหตุนี้ผมจะส่งต่อให้คุณเมล คุณเมลครับยินดีต้อนรับกลับมา ซีรีส์วิดีโอนี้เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ผมสนใจจริงๆว่าคุณจะมีอะไรฝากให้เราที่นี่วันนี้ เกี่ยวกับการใช้คำนั้นโดยกลุ่มซูฟี
ดีใจที่ได้กลับมาครับ ทำไมกลุ่มซูฟีจึงสำคัญสำหรับเรา คิดว่าหนึ่งในการตอบโต้อาจจะเป็น ว่าถ้าผมอ้างว่ามหาเมตเดิมทีอ้างอิงถึงพระเยซู และมีการเปลี่ยนไปสู่เป็นศาสดาชาวอาหรับนั้น ถ้าไม่มีการอ้างอิงถึงมหาเมตว่าเป็นพระเจ้า ก็อาจจะทำให้ทฤษฎีของผมจมลงได้ เพราะน่าจะมีอะไรที่สะท้อนถึงสิ่งนั้นในประเพณีก่อนหน้านี้ จริงๆ แล้วพวกซูฟีให้หลักฐานแก่เราค่อนข้างมาก สะท้อนถึงประเพณีของชาวยิวคริสเตียนรุ่นก่อนนั้นที่เกี่ยวข้องกับมหาเมต ดังนั้นให้เรามาดูกันดีกว่า ถ้าเราดูต่อไปนี้ ถ้าคุณต้องจินตนาการว่าสิ่งนี้กล่าวถึงพระเยซู คุณเชื่อมต่อกับมันได้อย่างง่ายดาย แต่จริงๆ แล้วกล่าวถึงมูฮัมหมัด พระเจ้าทรงรับแสงจากความรุ่งโรจน์แห่งพระสิริของพระองค์เองและรวมมันเข้ากับร่างกายของมูฮัมหมัด เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือกสรรแล้ว ที่นี่อ้างอิงอย่างชัดเจนถึงพระเยซูผู้ถูกเลือก มูฮัมหมัดกล่าวว่า สิ่งแรกที่พระเจ้าสร้างคือแสงของข้าและวิญญาณข้า ในเวลาอันสมควรโลกถูกสร้างขึ้นมา แต่รัศมีแห่งความรุ่งโรจน์นี้ยังไม่ปรากฏนกกระทั่งถึงวันเกิดของมูฮัมหมัด เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ชาวมุสลิมทุกคนว่าเป็นนูรีมูฮัมหมัดดีแสงสว่างของมูฮัมหมัด นูรนี้ว่ากันว่ามี10ประเภท ประเภทแรกพระเจ้าทรงสร้างบัลลังก์ของพระองค์และอื่นๆ เราสามารถมองเห็นได้ว่ามูฮัมหมัดถูกนำเสนอเป็นเทพเจ้าที่เป็นคนแรกที่ถูกสร้างขึ้น และถูกสร้างขึ้นจากแสงและวิญญาณของพระเจ้า โอเค ถ้าเราเอาข้อความนี้อีก ซึ่งเจาะลึกลงไปอีก มูฮัมหมัดแห่งการดำรงอยู่ก่อนถูกสร้างขึ้นจากแสงศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเขายืนอยู่บนเสาแห่งแสงสว่างต่อพระพักตร์พระเจ้าเป็นเวลาล้านปีในการบูชาครั้งแรก พระเจ้าทรงสร้างอาดัมจากแสงสว่างแห่งมูฮัมหมัด หรือตามตัฟซีรอีกตอนหนึ่ง พระองค์ทรงสร้างอาดัมจากดินเหนียวของพระกำลัง จากแสงแห่งมูฮัมหมัด ผมนึกว่ามูฮัมหมัดศาสดาแห่งศาสนาอิสลามเกิดศตวรรษที่ 6 และตายในศตวรรษที่ 7 แต่ตามประเพณีนี้เราเห็นได้ว่ามูฮัมหมัดดูเหมือนจะดำรงอยู่เมื่อหลายล้านปีก่อน และเขาเป็นแหล่งที่มาของแม้แต่การสร้างอาดัม ถูกต้อง
คุณต้องการตอบกลับไหมครับ ครับผมหมายถึงถ้าคุณเอาคำนี้มาใช้หมายถึงพระเยซูมันสมเหตุสมผลดี มันสอดคล้องกับพระคัมภีร์ สอดคล้องกับเรื่องการทรงสร้างในพระธรรมปฐมกาล ถ้าคุณเริ่มแทรกแซงมูฮัมหมัดเข้าไปตรงนี้จะซับซ้อนมาก น่าอายทีเดียว และตอนนี้เป็นอันว่ามูฮัมหมัดมีอยู่ก่อนแล้ว เขาคือพระเจ้า แต่ในเวลาเดียวกันจะบอกว่าเขาก็แค่มนุษย์เหมือนกับพวกเราทุกคน เป็นแค่ผู้ตักเตือน และเขาก็เป็นคนบาปอีกด้วยตามที่อัลกุรอานกล่าว ดังนั้นเป็นไปไม่ได้หรอก จะเอาทั้งสองอย่างไม่ได้ ต้องเลือกว่าจะเอายังไง
ใช่ครับอย่างแน่นอน นี่คือหลักฐานเพิ่มเติม ไม่ใช่แค่อาดัมเท่านั้นที่ถูกสร้างขึ้นมาจากแสงสว่างของมูฮัมหมัดแต่ทั้งจักรวาลมีส่วนร่วมในการเปล่งแสงนี้ แสงสว่างของผู้เผยพระวจนะมาจากแสงสว่างของเขาและแสงสว่างแห่งอาณาจักรสวรรค์มาจากแสงสว่างของเขา และแสงสว่างของโลกนี้และโลกหน้ามาจากแสงสว่างของเขา อาจารย์ฝ่ายวิญญาณและผู้ติดตามที่พระเจ้าปรารถนาและสาวกฝ่ายวิญญาณและผู้แสวงหาพระเจ้าก็มีส่วนร่วมด้วยในความสำเร็จของการเปล่งแสงนี้ แม้ว่าจะมีสองข้อความคู่ขนานที่แตกต่างกันบ้างเกี่ยวกับแหล่งที่มาของแสงที่เปล่งออกมานี้ ในตัฟซินผู้ติดตามที่พระเจ้าปรารถนาได้รับแสงที่เปล่งออกมาจากมูฮัมหมัดโดยตรง ในขณะที่ผู้แสวงหาพระเจ้าได้รับแสงมาจากอาดัม ตอสตารีบอกว่าพระเจ้าทรงสร้างมูริดินจากแสงของอาดัมและพระองค์ทรงสร้างมูรดินจากแสงแห่งมูฮัมหมัด เห็นไหมครับว่าเหมาะสมกว่ามากที่จะกล่าวถึงพระเยซู และเราจะเห็นว่าความคิดและไอเดียเกี่ยวกับพระเยซูถูกถ่ายโอนไปยังศาสดาชาวอาหรับคนนี้ และดำเนินต่อไปในความลึกลับของธรรมเนียมนี้ที่นี่ ในกิตอบีอาวันเอลกิอามัต เราอ่านข้อความต่อไปนี้มีบันทึกไว้ตามประเพณีว่าทีแรก พระเจ้าทรงสร้างต้นไม้มีกิ่งก้านถึง 4,000 กิ่งและเรียกมันว่าต้นไม้แห่งชีวิตแล้วทรงสร้างแสงสว่างแห่งมูฮัมหมัดในม่านไข่มุกสีขาวรูปนกยูงและวางไว้บนต้นไม้ต้นนั้น ซึ่งแสงนั้นสรรเสริญพระองค์เป็นเวลา 70,000 ปี ผมเลยขอถามคุณว่ามันฟังดูน่าเชื่อถือไหมว่า จะสามารถบรรยายถึงมูฮัมหมัดแห่งประเพณีอิสลามในทำนองนี้หรือไม่ ผมคิดว่ามันสมเหตุสมผลมากกว่าว่าประเพณีอิสลามได้ออกมาจากประเพณียิวคริสเตียน ที่เน้นไปที่มหาเมตพระเยซู ไม่ใช่มหาเมตศาสดาอาหรับคนนั้น
อย่างแน่นอน อย่างแน่นอนครับ แน่นอน สับสน และน่าหลงใหลไปพร้อมๆกันที่เราค้นพบตลอดว่า สาขาอิสลามหลายๆ สาขาพยายามใช้คำอธิบายที่เคยใช้กล่าวถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา โดยคริสเตียนและชาวยิวนั้นอย่างถูกต้อง และคำอธิบายนี้ก็ถูกนำมาและตอนนี้ใช้ได้กับศาสดาของศาสนาอิสลาม ไม่ว่าจะพบมันบนเหรียญ ไม่ว่าจะพบมันบนจารึกหินก็ตาม ไม่ว่าจะพบมันในอัลกุรอานก็ตาม และอีกๆ อีกมากมาย และตรงนี้ก็พบคำนี้ในงานเขียนของพวกซูฟี ยังไงๆก็ต้องเข้าใจความจริงที่ว่ามูฮัมหมัดเป็นเทพเป็นบุคคลที่พิเศษมาก ที่มีมาก่อนการสร้างโลก ถ้าผมจะเข้าใจเรื่องเหล่านี้อย่างถูกต้อง ความจริงที่ว่าทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นจากแสงสว่างของเขา เขาเป็นผู้สร้างอาดัม เขาคือผู้สร้างของอาดัม โอ้โห ผมหมายถึง ตรงนี้เองที่มันจะลบล้างเรื่องที่อัลกุรอานกล่าว และมันทำให้อัลเลาะห์เป็นผู้มุสา เพราะว่าในอัลกุรอานบอกว่าพระองค์เองคือผู้ที่สร้างอาดัม ดังนั้นที่นี่เราสามารถพูดได้ว่าแล้วอัลเลาะห์ก็มีค่าเท่ากับมูฮัมหมัด ทั้งคู่เป็นหนึ่งเดียวกัน และเราได้พูดอย่างนี้มาตลอด ชาฮาดะห์คำปฏิญาณตนของอิสลามฟังแล้วอัลเลาะห์กับมูฮัมหมัดเท่าเทียมกัน คือเป็นยังไงกันแน่ จะเข้าใจได้ยังไง คุณไม่สามารถบอกผมได้ว่าครั้งนี้จะตีความแบบนี้ และอีกครั้งจะปฏิเสธมันด้วยการตีความแบบนี้ และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมหลักฐานภายในของอิสลามสับสนมาก แล้วก็ขัดแย้งกัน คุณเมลครับ คุณเคยใช้คำอธิบายนี้กับมุสลิมทั่วไป เพียงที่จะเห็นปฏิกิริยาของพวกเขาหรือไม่
ยังครับยัง ทั้งหมดนี้ค่อนข้างใหม่สำหรับผมด้วยครับ ผมเพิ่งเห็นเรื่องนี้ในช่วง2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเอง ที่จริงคุณลอยเดอยุงเป็นคนที่แบ่งปันข้อความเหล่านี้กับผม แต่ผมคิดว่านี่เป็นเหมือนตัวเปลี่ยนมุมมองเลยครับ เมื่อคุณเห็นเรื่องนี้ อย่างแน่นอนมันทำให้คุณคิดเรื่องชาฮาดะใหม่ ถ้ามันหมายถึงมูฮัมหมัดเป็นผู้ส่งสารของอัลลอฮ์ ที่จริงมันกล่าวถึงอะไรนะ เป็นไปได้ไหมว่ากล่าวว่าพระเยซูทรงเป็นทูตของพระเจ้า ถ้าเราเข้าใจอย่างนั้นก็เหมือนกับดูหมิ่นศาสนาสำหรับชาวมุสลิมส่วนใหญ่ เมื่อคุณดูที่ความหมายที่เป็นไปได้ จริงๆ แล้วมันบอกว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าในชาฮาดะ คือถ้าเราไปดูที่ความหมายหลัก นั่นคือสิ่งที่มันกล่าวจริงๆ แต่มันถูกบิดเบือนในการตีความใหม่ภายหลัง ชาฮาดะสามารถเป็นคำแถลงเกี่ยวกับตรีเอกานุภาพถ้าเราคิดว่าตรงนั้นกำลังพูดถึงพระเจ้าองค์เดียว และพระเยซูทรงเป็นทูตของพระเจ้า สิ่งเดียวที่ขาดหายไปก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ก็บอกเป็นในอยู่นะครับ เป็นมุมมองใหม่แน่นอนครับ
ถูกต้องครับ และก่อนที่เราจะสรุปเรื่องนี้ในคลิปนี้เหลือเวลาอย่างน้อยนาทีครึ่งถึง2นาที คุณมีแผนที่จะเจาะลึกลงไปอีกในหัวข้อนี้ โดยเฉพาะหรือไม่ ยังมีหินที่ยังไม่ได้พลิกกลับหรือไม่ในสิ่งที่คุณกำลังศึกษาอยู่
ผมคิดว่าเรื่องใหญ่ที่น่าสนใจมากที่เกี่ยวข้องกับหะดิษคือแนวคิดที่ว่าหะดิษในตอนแรกอาจมาจากเรื่องราวที่เลียนแบบพระเยซู แล้วมันก็เปลี่ยนไปเป็นอันว่าพูดถึงศาสดาชาวอาหรับซะเลย ผมคิดอย่างนี้แล้วตลอดหลายปีที่ผ่านมา และผมก็สงสัยว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ตอนนี้มันเริ่มมีสาระขึ้น เพราะผมเห็นความคล้ายคลึงกันมากมายระหว่างเรื่องราว ถ้าเอามาใช้กับพระเยซู นี่คือเรื่องที่ผมจะต้องติดตามต่อไป แต่เห็นได้ชัดว่าจะเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่ที่จะรวบรวมหลักฐาน และที่จะจินตนาการว่ามันอ้างถึงพระเยซูอย่างไรก่อนหน้านั้น ผมก็เลยคิดว่าจะเป็นเรื่องที่ผมจะศึกษาต่อครับ เพื่อจะมีหลักฐานเพิ่มเติมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้น
ถูกต้องขอบคุณเช่นเคย ทุกคน จริงๆนะถ้าคุณเป็นมุสลิมกำลังรับชมอยู่ ผมอยากให้คุณถามตัวเองดูว่าทำไมถึงมีความสับสนมากเกี่ยวกับชื่อที่เขาหาว่าเป็นชื่อศาสดาคนสุดท้ายที่พระเป็นเจ้าส่งมา บิ๊กแบงของพระเจ้าก็ว่าได้ คนสุดท้ายที่พระองค์ทรงส่งมาเพื่อมวลมนุษยชาติ ทำไมจะมีข้อขัดแย้งและสับสนกันมากขนาดนั้นเกี่ยวกับที่มาของความหมายของชื่อของเขา อย่างน้อยที่สุดก็เห็นได้ชัดเจนนะครับ ยังมีเอกสารหรือจารึกแท้ที่ขัดแย้งกับสิ่งที่อัลกุรอานกล่าวถึง อัลกุรอานสามารถตีความใหม่เพื่อนำไปใช้ได้ให้กับบุคคลอื่นที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ในกรณีนี้คือองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นต้นและอื่นๆอีก ให้ถามตัวเองคำถามนี้คุณสังเกตเห็นหัวข้อเรื่องนี้ไหม ปัญหาเกี่ยวกับต้นกำเนิดของศาสนาอิสลาม การพัฒนาการภายหลัง การตีความใหม่ต่างๆ และอื่นๆ คุณทำได้อย่างไรครับเพื่อนคือนับถือศาสนาที่พระเจ้าและศาสดาไม่เป็นเรื่องเป็นราวอะไรจริงๆ แล้วพวกเขาไม่สามารถให้หลักฐานที่ชัดเจน หรือคำแนะนำเพื่อให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณอยู่บนทางเที่ยงตรง ขอให้คุณได้เข้ามาสหาผู้ได้รับคำสรรเสริญอย่างแท้จริง คือองค์พระผู้เป็นเจ้าเหนืออื่นใครผู้ทรงเป็นแสงสว่างอันแท้จริง ผู้ที่กล่าวว่า เราเป็นความสว่างของโลก ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ทรงเป็นผู้สร้างทุกสิ่ง พระเจ้าของเราคือองค์พระเยซูคริสต์ที่ผมสามารถพิสูจน์ให้คุณได้จากพระคัมภีร์ และผมสามารถพิสูจน์ให้คุณเห็นจากงานเขียนประวัติศาสตร์ และมีงานเขียนและการจารึกทางโบราณคดีมากมายที่สนับสนุนสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าว ผมกำลังเชิญชวนให้คุณเข้ามาสัมผัสครับ จะได้พักผ่อนทั้งกายและใจ บนพื้นนั้นและฐานนั้น แทนที่จะติดตามหลักฐานเอกสารอันแรงกล้าและสิ่งอื่นๆ ที่ไม่ได้พาคุณไปไหนเลย ในความเป็นจริงบางครั้งมันสับสนและขัดแย้งกันกับแม้กระทั่งสิ่งที่อัลกุรอานกล่าวไว้ เกี่ยวกับว่ามูฮัมหมัดคือใครตามที่เขาว่ากัน เทียบกับอิสลามสาขาอื่นบางสาขาที่เขากล่าวไว้อย่างไรว่ามูฮัมหมัดคือใคร มูฮัมหมัดคือในมุมมองที่ต่ำต้อยของผม ผู้ที่กำลังถูกยกระดับให้เป็นพระเจ้าและยังเหนือกว่าอัลลอฮ์อีกด้วย อิสลามสอนผมเสมอว่าพระเยซูที่ได้รับการยกระดับให้เป็นพระเจ้าโดยคริสเตียน และอิสลามเข้ามาต่อสู้คัดค้านและชี้แจงเรื่องนี้ ที่จริงแล้ว อิสลามมาเพื่อยืนยันว่าพระเยซูคือใคร หรือไม่ก็ทำให้น้ำขุ่นทั้งหมดสำหรับคุณและคนอื่นๆ นั่นไม่ใช่พระเจ้าที่เราติดตาม พระเจ้าของเราไม่ใช่พระเจ้าแห่งความสับสน ไม่ใช่พระเจ้าที่สร้างความขัดแย้งเหล่านี้ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ต้องการให้คุณติดตามพระองค์ พระองค์บอกว่า เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา ผมขอเชิญคุณ ขอบคุณคุณเมล ขอบคุณทุกคน ผมอันฟาดีครับ ขอพระเจ้าอวยพร